โอเคครับ
เฮ้ยของกูร่วงไอ้เหี้ยมันขอเก็บของก่อน
สวัสดีครับผม วันนี้ต้อนรับอยู่ช่อง RekaVash กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะเราไม่ได้มาคนเดียวนะ
อะไร ไอ้เหี้ยวันนี้กูไป
วันนี้เรา
เออวันนี้ไปอะ
มี วันนี้เรามีเพื่อนมาด้วย
เออ
พา พาเพื่อนมาแบกนะ
ไม่ละ
<laughs> อย่าเพิ่งปฏิเสธสิวะ
<laughs> พูดอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ย
ก็จะมากัน วันนี้มากันในโหมด
สายไบรท์
Battle Royale เหมือนเดิมนะ เป็นคู่ดูโอ ไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คนนี้ ดูดิจะแบกได้หรือเปล่า
ใครจะแบกกันนะ
เรียกก็
ที่
จากคลิปที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่าเล่นคนเดียวแล้วผมบรรลัยขนาดไหน
ที่เนี่ยไม่ใช่ คาน
<laughs>
เฮ้ยแม่เดี๋ยวขอเอา ไอ้ใหม่ไปนะ
เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยแม่มีใหม่มาด้วยเป็นเวลา
ไหนวะ
รีวิวรีวิว ที่ว่า
รีวายเหรอ
perk ใหม่รีวิวอ่ะ
อ๋อ รีวาย รีวาย รีวิว รีวายสัส
รีวิวกันก่อนไง
อนุญาต อนุญาตให้ผู้เล่น teleport ไปยังพื้นที่ ที่มีเมื่อ ห้า วินาทีก่อนหน้า ความเร็วเคลื่อนที่จะถูก reset
เฮ้ย ลิเครื่องอีกแล้วเหรอ
<laughs> มายังวะมายังวะ
ไม่อยากได้แล้วอ่ะ ยังไม่มาเพิ่งเพิ่งอัปเดต
น่ะ นั่นนะ
กูปิดที่โง่เลยอ่ะ
นั่น น่าจะไอ้นี่
จ้าครับจ้า
<laughs> ใครมันอะไรเล่นวะ
อ๋อ ปล่อยสามลูก
เออ มัน มัน มันสามารถกดค้างไว้ได้นะ กดค้าง
ปล่อยดิ
แบบ กด กดค้างเพื่อเลือกตำแหน่งก่อนอะ ถ้ามึงกดปล่อยเลยมันจะไอ้นี่เลยเว้ย นะ มึงกดค้างเลื่อนตำแหน่งก่อน หืม อ้าว คอมดับ <laughs> อ้าว สื่อสารกันยังไงในทีนี้ อ้าว นี่ เปิดเลิกมา ลงฟ้ามาจัดไป นะ เสียงเปิดคอมมาละ คอมดับ โห คนลงเต็มเลยนี่หว่า โอ้ย
Alpha One Alpha Two อยู่กับผม
อืมตรงกูมี
ไอ้ห่าไม่ปืนเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้คอมดับ ไปไหนวะ
ใช่ป่ะ ตรงตรงที่กูอยู่อ่ะมีคนหนึ่งคน
อืม ตรงกูก็มี
ไม่มีปืนแล้วแน่ๆแต่กูไม่มีปืนอ่ะตอนเนี้ยแย่แล้ว
ไม่มีเช่นกันวะ
กูมี perk อะไรเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
Alpha One เฮ้ยปืนใหม่เลยเจ๋ว
ดีอยู่นะ ดีอยู่นะ มันมีปืนแล้วอ่ะ
หนึ่ง
เอ๊ะ แต่คนลงเยอะมากเลย บาสขวา ขวา อ้าว
เฮ้ยจากไหน
<laughs> ข้างหลัง
โอ้ลูกซองเหรอ
ลูกซอง ลูกซอง
ไอ้ปืนมันใช้ยากกันเลยนะ ตาแรกไงล่ะ
ตาแรก
First door
<laughs> ฮะผม โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ตามเมื่อกี้
วอร์มวอร์มวอร์ม
โอ้แค่วอร์ม แค่วอร์ม ตามเมื่อกี้
วอร์มวอร์มวอร์ม
<laughs> แต่ไม่คิดว่าคนจะลงเยอะนะฟาร์ม
โลกนี้บอกเลยตายตายโหงอ่ะ
<laughs> ไปไปไป คิวเฮาส์
เฮ้ยกินแล้วลองกินนะเขาไม่ช่างอะ เลิกมาแล้วต้องเอาไปแล้วแหละ
นั่นเลย อยู่ไหนวะ อ๋อ
สองหนึ่ง อ้าว
ไป มันอยู่ไกลอยู่ อย่าประมาทดีกว่า
ฮ่า คนละเมฆความประมาทนะคือพลังค่ายนะ
<laughs> บอกกูนี่ กูนี่โคตรประมาทเลย ประมาทเก่งเหลือเกิน เข้าโกดังใหญ่นะ
ปุ๊บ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  ปุ๊บปืนนั่นเลย
ไม่มีปืน อ่า เจอละ
เฮ้ยปืนทอง เฮ้ย
ปืนม่วง
อะไรอ่ะโอ้ปืนทองก็บอกใหม่อ่ะปืนก็บอกใหม่ปืนทองเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ย เจอแล้ว
เฮ้ยเท้า
โฮเจอร์ ชื่อปืนแม่งเก๋ดิ เฮ้ย แอล เค ยี่สิบสี่ เอาเข้ามาแล้วนี่หว่า เมื่อก่อน แอล เค ยี่สิบสี่ แม่งยังไม่มีเลย
ล้ม
มึงยิงเหรอ
มีคนมีคนมีคน
โอเค
มีคนมีคนกู ไปละ
ก็นำไป ข้างในปืนใหม่เต็มเลยอะ
อื้อหือ
อืม
ไอ้ห่า ยิงโดนแล้วก็ปล่อยมือก่อนมันดูโบจังวะอ๋อดูไปใช้ไฟอยู่โดย เดี๋ยวก่อน ตายปะ
ตายตายตาย
เออตาย ตับเลยครับ ไอ้ปืนนั้นไม่เล็งช้ามากเลยอ่ะ
เล็งช้าดิ
ไอ้ปืนใหม่อ่ะมัน
ปืนใหญ่อะเนาะ
มันเป็นปืนใหญ่เออ
ชุบชีวิตเพื่อนกัน
แต่ถ้าเล็งได้ก็คือมันยิงร่วงเลย
จริง
มันแรงมากเลยนะปืนเนี้ย
แรงแรง
แต่มันช้ามัน ช้าไปอ่ะปืนเขาเล็ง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 พร้อมยิงเห็นพร้อมกันเลยแต่มันเล็งก่อนเราอ่ะ ปืนเล็กอ่ะไอ้ไรซอนเร็วกว่าอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเช็คคนก่อนไม่แน่อาจมี ไม่เห็นเว้ย โอ้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็บินมาแล้วนี่หว่าเวลาเครื่องบินใกล้มาละ
อืมแต่คือรู้แล้วทางไปทางไหน
เฮ้ยใคร ใครเติมยาวะ ไม่ใช่ละ อืมเสียงเหมือนคนเติมยาเลยแบบเมื่อกี้
เราขึ้นไปดิจ้าเอ๋
ไปยังลูกซองจบชีวิตกู
เจ๋ตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆโอเคโอเค
ข้างล่าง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  อ่ะเนี่ยมองไปนะไปสามสองหนึ่ง เอว
อยู่ไหนวะ
เงียบ ลงไปเลยลงไปเลยหาไปยิงลงไปเลยลงไปเลย
ชุบเฮียอยู่ด้านนอก เฮ้ยเจอละเจอละเจอละ อ๋อ โอ้ตายอ๋อเน็ตกระตุก เน็ตช่วยไว้
หรือเปล่า
ถึงถึงนะ น่าน่าน่าจะน่าจะ
ยะยะ
โอ้ยิงเกาะแตกเลยกูมีที่ซ่อมเกาะไหมวะ
เฮ้ย โอ้โห ลงมาพร้อมกับระดับด้วยอ่ะ
โอ้ยตรงนี้แม่งเอ้ย
ระเบิดอีกแน่ๆเลยวะ
เออ
มาดิมียิงเครื่องบินอ่ากระสอยเครื่องบินอยู่อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใครขี่ฮอมา ตกฮอแน่
<laughs> มันจะยิงให้ร่วงเลย ศพยังอยู่ที่เดิมนะกูไม่ได้เก็บของอะไรมา
เอ้าไม่ได้เก็บนั่นหรอเฮ้ยลูกค้าด้วยใช้ลูกค้าที่หมายเลย
อันนี้ลูกซอง
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กำลังไปกำลังไป
ไปกว่าไม่อยู่แล้ว
มัน มันอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูออก
ไม่รู้เลยเครื่องเครื่องหัวเรา
เอ่อ เช็ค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  เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย เจ๋ย
แถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยระวังเฮ้ยเนี่ยโกดังมีอีกหนึ่งตัวโกดังหนึ่งแล้วก็ เนี่ยไอ
อะไรวะรอบทางกูเลย
โกดังหนึ่งแล้ว
เอาตัวนึงก่อน
ไอตรงโกดังนี่ไอสองสองอันเนี่ย
ไปฮอมา
เชี่ย ยิงยิงได้ปะ
ไม่ได้ไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง อุ้ย
อ๋อ
อันนี้บอดไม่ใช่
ตัวในโกดังอีกตัวหนึ่งมันอยู่ ที่สแกนเจอคือแถวเนี้ยเว้ยมันน่าจะไปตรงนู้นแล้วแหละ
ไปแจมไปแจม <coughs> จะใช้นี้ไอ้
ไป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 
คือเป็นย้อย
รีบไปเร็ว เอ้ย เดี๋ยวยิงเครื่องบินนี่ร่วงเลย
โดนอันหนึ่ง
เจ็บ
สอง
ตายปะ
ระเบิดแล้วแต่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ล่อนลง นี่มัน
ขามคนนี้ขามคนนี้กันอยู่
มันล่อนลงแถวนี้ระวังนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค โหอยู่ในควัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอง แม่ภูเขาภูเขาภูเขา
อ๋อเห็นอะไรละตายตายใครยิงอ่ะ
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคน
ไม่รู้อ่ะตายไปก่อน
ทางที่ร้อยยี่สิบสี่เห็นปะวิ่งอยู่
เห็นแล้ว
โดน
อุ้ยคุณเล็กอ่ะ
เออ
ตายปะ
เฮ้ยข้างล่างเราวิ่งมาวิ่งมา เจ็บเจ็บ น็อกตายโอเค
จะเป็นปืนมั้ย
ขอปั๊มยาก่อนนะ
ขอแบบโง่ๆไปกันเก็บปืนก่อนไม่ไหวปืนคนนี้ไม่ไม่สุดยอดนะ
อันนั้น อะไรวะระเบิดควันเหรอ กูว่าไปเอา sniper หน่อยดีกว่าวะ เนี่ยมันมีมีมีโอเคมี
ยิงไปแล้วอ่ะ
sniper เอาเอารอมา เอ้ยนี่อะไรอ่ะ เอ้ย สัตว์
รีบรีบรุดรีบรุด
เอานี้แหละ เอานี้แหละ
อะไร
อาร์กติก อาร์กติกทอง
กระสุนฟ้าจะหมดนะแย่ว่ะ
เอ้ยเอ้ย ข้างหลังกูข้างหลังกูเจอละ
อะไร ไม่เครียดไป
อ้าว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปไหน
ขอศูนย์หน่อยศูนย์หมดแล้ว
เอ้ย กระสุนอะไรวะ
เหลือสามนัดแล้ว
เอากระสุนแหละ
ศูนย์เล็กโอเคสามนัดสวย
โอเค
ไปละแล้วเพิ่มละ ต่อต่อลมหายใจละ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในนี้ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะ เพราะไอ้ไอ้เครื่องบินที่มึงยิงยิงร่วงอ่ะมันมาแถวนี้
ไหว
เฮ้ย perk ทอง โอ้โห อยู่ในนี้ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ปืนทองเหรอ
กระสุน โอ้เพิ่มกระสุนหกสิบสี่นัด โอเค
คิดว่าเอ้ยไม่คิดว่ากูจะเอาปืนบาซูก้าต่อไหมหรือจะเปลี่ยนปืนคนหนักเลย
อืม เดี๋ยวขอดูแนวก่อน มัน มัน กูไม่รู้ว่าแมปนี้จะมีรถถังหรือเปล่าวะดิ
มันก็เอ้ยกูมีเนี่ยแล้วไงกูมีเครื่องบินย้อนระเบิดแล้วแอสไตแล้ว
เออเอาไป โอเค โอเค ถ้างั้นก็เอาปืนกลเลย
ไม่เป็นไรหรอก ถ้า ก็ถ้าเรายิงโป้มันก็ตายดีอ่ะถ้ามัน
<laughs>
มาทำมันนี้ ขอสุดเพิ่มหน่อย ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ ขอสแกนนะ สแกน สแกน
มันรู้
ไม่เห็นอะ
อ๋อผมไม่ดีไง คิดเองคิดเอง ร้อน
<laughs> ระวังนะเว้ย พวกเราคิดไปเองเยอะแล้วนะ
มันจะมาไม่รู้ตัว เคยเคยจะโฆษณาไอ้มันมันเปล่าวะ ระวังตัวน่ากลัวชิบหายตอนนี้โคตรน่ากลัวเลยกลัวชิบหายเลย ปิดตาดูด้วยซ้ำนะคิดว่าเป็นหนังผีไอ้หาไม่ใช่
ไม่ใช่
แม่งต้ม
เฮ้ย กระสุนสไน
เนี่ยลูกค้านี่ก็มี
เก็บหน่อย เยี่ยม อยู่ขอบวงเลยเนี่ย
ปืนเนี่ยอย่างเงี้ยปืนอย่าปืนโกดอะปืนไอ้ย sniper ดูดิ
ปืนอะไรวะ อ๋อไอ้ปืนใหญ่เหรอ
ไอ้ปืนอ่าอ่า
ยังไงนี่จริง ใคร
เฮ้ยปืนคนเล็กโอ้โหแต่ปืนนี้ดีกว่าไม่เอา
ใครเปิดกล่องวะ
ผมไหมครับ
หาดิ เฮ้ย โอ้โห กระสุน เยี่ยม น่าจะวิ่งไปแล้วเหรอมั้ง
เอา
อะไรวะ
ทิ้งอีกแล้วเหรอ ไปทิ้งเปอร์ดิ กดกูมาเออ กดยิงแม่นหน่อย
มีระเบิดเก็บ เสียงอะไรวะ
เออวันเนี้ยไปหาผู้ปกครองตื่นแต่เช้ากูเองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เสียงเหมือนเครื่องบินอะ อ๋อ เฮ้ย เครื่องบินปล่อยรถถังเปล่าวะ รถถังหรือคน
ยิงไม่
โอเค คน
เฮ้ยปลาทองไม่เซิร์ฟฝุ่นเยอะด้วยมาใส่กับปุรนัท
เออ
จะเป็นลัมโบ้เลยปั๊บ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 
<laughs> กระลาดเข้าไป
ไอ้มันทำเหมือนไอ้หมดไอ้อะไรนั่นดีกว่าไอ้หมดนั้นมันอึดดีกว่าหมดที่เป็นบาท หมดที่ปืนลูคัสเยอะมากเลยไอ้ด่านเนี้ย ไอ้ด่านนี้
อืม sniper มันสังเกตที่เห็นก็แค่ ดี แอล คิว กับ อ่า อันนี้เองอะลูคัสเอง
ลูคัส
นอกจาก
เมื่อก่อนเอารอก็มีนะอาร์ติก็มีนะแต่หายไปแล้ว
อืม หายไปละ
ล่าสุดจัดล่าสุดจับปืนทองแล้วมั้งเหมือน เอ็ม สี่ อ่ะโหจัดก็ไป
เอาเอา เอารอไม่เห็นเลยเว้ย เอารอนอกจากปืนเดี๋ยวที่เราเก็บมาเองก็ไม่มีละ
อืม
ใครปะใครใครเมื่อกี้ใคร พ่นสเปรย์
อืม
มันมีอ่ะมันมีอ่ะขออนุญาตเช็คครับ
เอ้ยไปนี้ไปนี้ได้ไหม
ไหนวะ อีกทางเหรอ
เนี่ยไปได้ไปละไปละ
มึงไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกอันนี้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 ออก
<laughs> มึงไปทำไมนอกวงนะเฮ้ย
มองผิดมองผิดมองผิดเอาไปเอาไปเอาไป
กลับมาเร็ว
อืม
เฮ้ยมีเสียงยิงกัน
แกไม่ได้นะ
ไม่รู้อยู่ไหนไง
หลัง
อะไร
เท้าหลัง มันคือเขามาตรงนี้
โอ้
โอ้โห เกือบตายเลย
เหี้ยแต่เสียงปืนอย่างดังอะ
ไม่ดังคุณเบา
เบาตรงไหนวะ
เบาไอ้ห่า
ไม่ถ้าถ้า
เนี่ยดัง
ถ้าฟังในเสียงกูคือดังมากเลยเว้ย
โอ้โหนี่ก่อนก่อนยิง
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องไปต่อแล้วล่ะ
เฮลิคอปเตอร์ ไหนวะ
ไปกันไหม
นู่นนู่น
ฮอลงล่างฮอล่างหน้าเรา ไปหลบบ้านลงลงข้าทำไมวะ แกไหม
แจมได้นะ เดี๋ยวกัน ระบุจุดได้ปะ
ไม่รู้ครับ เรากินเนี่ยทางที่เอ่อเก้าแปด เอาจริงๆนะขึ้นเขาเหอะถ้าถ้าจริงๆอยู่ที่
ทำไมได้ยินเสียงเคลื่อนที่เอ้ยเอ้ย
ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ
เสียงตีนด้านหลังกู เจอละ วิ่งไปไหนแล้ววะ โอ้ยิงเจ็บเว้ย หายไปหลอดนึงเลย ซ้ำโอเค ขึ้นเขาไป
ซ้ายกัน
เออ
สาธุไอ้พวกบ้านอะไรตามมานะ
พวกไหนวะ
หอตะกี้ไง
ฮอมันร่วงมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มาลงแถวๆนี้ไงถ้ามันดักอยู่นี่ตัวระเบิดเลยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ถือขวานด้วย
พักผ่อนพักผ่อน
ขึ้นขึ้นขึ้น กระโดดกระโดดขึ้นไป กระโดด
วิชายุทธไปถามเรื่องวิชายุทธกัน
ชุบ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  อืม ไม่เห็นเลย
ไม่มีไม่มีมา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 
โอเค
เอ๊ะ
เสียงยิงแม่ง
พวกนี้คุ้นๆแฮะ
ไม่ไม่คิดเองคิดเอง <laughs>
ความรั่วจังเลยตอนเนี้ย กูแย่ว่ะข้างหน้ามันแย่มากๆเลยอะ
เออแย่จริง
ออกซ้ายโอเคมีเนินเขาอยู่ แต่ถ้าเจองูก็ ตัด
เกมนี้มันดูง่ายอยู่นะพวกงูอ่ะ
ถ้าชุดไม่เด่นน่ะ ยากแต่ชุดเด่นน่ะหาง่าย
อืม เอาวิ่งสิ
เสียวไส้สุดแล้วตอนนี้ไม่มีงูงไกลดิ
สิบเจ็ดสิบหกสิบสี่คนรวมไม่รวมเรานะสิบสี่คน ขออนุญาตส่อง
เอาสบาย
ไม่เห็นเลยวะ เครื่องบินก็บินจัง ไม่
ให้เลือก ไม่เลือกเอง
เฮ้ย
เลือกไม่ได้ยากจัดจัดเลย
เฮ้ย หลัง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  ไอ้เหี้ย แม่งวิ่งเข้าวงมาไอ้สัสเดี๋ยวปั๊มยาสามหลอดเลย
มาจากไหนวะ เฮ้ยกระสุนที่ไม่ใหญ่ผมจะหน่อย
น่าจะสุดท้ายละอะไรนะ
กระสุนใหญ่
อ๋อ
เออ
กระสุนเฮฟวี่
เอามาอีกเอามาอีกใครเยอะ ทั้งหมดแสงมันมีแต่ไม่เก็บนะใช้เป็น
อย่าใช้เลย <laughs>
ไม่มันดี
โดน มันโดนตัวเองด้วยไงเอ้ย
ฝั่งซ้ายยิงกันเห็นป่ะ
ไม่เห็นว่ะอยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่หลังเขาตรงนู้นไปอีก
ยังไม่เข้าวงเลยออกขวาไหมโซบศึก เฮ้ยตอนนั้นมันจะการสงครามใจกลางความสำคัญนี่หว่า เอาให้เลือกไม่ไม่เลือกแล้วไอ้ห่า
อืม เนี่ยมันโดนบีบมาทางนี้อ่ะเฮ้ยเราโอ้โหวงแม่ง ถ้าวงไอ้นี่อยู่นะ ไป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  โอ้แม่งยิงกันสนั่นเลยเราไปลังหินตรงนู้นไหม ทางซ้ายอ่ะ
เอาเอาไปไปไป โอ้ต้องตามมานะ ได้ได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อหญ้าไอสัตว์
ตาตัวในน้ำไม่เคยเห็นเหรอ
<laughs> ก่อนนะเช็คหลัง ไม่มี
เฮ้ยเราไปเขาแก้ไปดรอปเจอแล้ว เอาอุ้ยหามุสบัด
เอาจบแล้ว เดี๋ยวเคลียร์เอง โอ้โห วิ่งอย่างไวเลยสัสเด้เฮ้ย บ้าน สอง
มีอยู่แล้วไอ้บ้านต้องมีอยู่แล้วแหละบ้านดีสุดเลย
เห็นไรละละ มึง มึงอยู่นิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ
เมฆเมฆมึงนี่เกินไปนะมึงโดนยิงได้ตรงนั้น
โห แม่งยิงกันมันเหลือเกิน เฮ้ย เนี่ย เสียงมันแบบใกล้ๆ เก้าคน สี่ตีวะ เออ ใช่ ลงก่อน ลงก่อน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
แย่แล้ว
เอ้ย อันนั้นแน่ นั่นแน่ ถ้ายิงกูเปิดจุดเลย แต่ แต่จังหวะนี้กูยิงได้ ยิงไหม
เอาเลยยิงเลยสองตัวนะ
ตายหนึ่ง
สุด
ในบ้านอะ
ทางซ้ายมีคนหนึ่งนะในบ้านมีคนหนึ่ง
เออ เห็นอยู่
บนเขามีคนหนึ่งวิ่งอยู่ เป็นลิงไม่สองคนสองคนเป็นลิงอยู่สองคน
โอเค โอเค กูจะดูในบ้านมึงดู
เฮ้ยมันมันไม่ไม่มันไม่มันนั่งอยู่นี่นะคนบนเขาไม่เห็นป่ะสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดเห็นป่ะ
สามเจ็ด
นั่งกำลังก้อนหินเฮ้ยมันเดินมันเดินแล้วใช่ไหมใช่ไหม
โอเค กูระแวงบ้านอยู่ แป๊บนึงนะ เออ ไม่เห็นแล้ววะ
แป๊บกดเพลงก่อน
เดี๋ยวบ้านเงียบมาก
ต้องเคลื่อนที่แล้วแย่ละ มาสองหน้าสองแน่เลย
เหลือหก
เฮ้ยมาเฮ้ยมาไปบ้านไปบ้านเห็นปะ ทางยี่สิบมันจะมันจะได้ไปบ้านเราออฟไซด์
โอเค อยากยิงว่ะ มันยิงได้นะ เฮ้ย
ไม่หมาเหรอ
อัปเดตหมาเข้ามาเหรอ ยิงได้นะเนี่ย เอ้ย วงไอสัตว์บัส
ดูแล้วปล่อยอาซ้ายไปแล้ว
เฮียยังเจ็บ
อุ้ยอุ้ยโหโคตรแรงเลยอุ้ย
บัสมึงลืมหรือเปล่าว่าวงเกมนี้แรงนะเว้ย
อุ้ยมีสองที่ตัวระเบิดมีสามที่ตัวระเบิดอ่า
ชิบหายแล้วไอ้บาสเอ้ย
วงมีสองที่สามที่ตัวระเบิดเลยอะ
เนาะ
แม่ขอบวะ ซองซองซอง
เฮ้
แอบก่อนแอบก่อน
ย
ไม่แอบก่อน
<laughs> มันจะตายอยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคือบอกเลยมึงชอบไปใส่มึงอย่างเงี้ยมึงชอบไปแบบเจ้าตากอะไอ้ห่า
<laughs>
เนี่ยใส่มึงบอกมึงแก้แล้วแต่แก้ไว้เหมือนเดิมเลยด้วย ไอ้ห่าวิ่งเข้าวงแล้วนะไม่ทันยิงวงแม่งบีบแรงจัดบีบสามทีตัวระเบิดสี่ทีตัวระเบิดเลยมั้ง
อืม สี่ทีหลอด หลอดเลือดสามหลอดกูแบบ โอ้โห
ไม่เอาจริงอ่ะเดินเดินแล้วแต่กูแต่กูอ่ะเล็งไอ้ไอ้ปูปูพรมแล้วเพราะปูพรมไปอ่ะที่ที่